สวัสดีค่ะ ครูธัญมือทองนะคะครูธัญมือทองเนี่ยสอนนวดหน้าวีเชฟด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดของอาคีร่าค่ะ วันนี้ครูธัญก็มาสัมภาษณ์นักเรียนรุ่นที่สามนะคะ น้องป๊อปค่ะ
ค่ะ
ครูสัมภาษณ์น้องป๊อปก่อนนะคะว่า เอ๊ะคิดยังไงคะถึงมาเรียนที่อาคีร่าเรียนแล้วได้อะไรบ้าง
เอ่อ อันคือน้องป๊อปเป็นคนที่ชอบนวดหน้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความฝันของตัวเองคืออยากเปิดทำธุรกิจเล็กๆแล้วแต่
ค่ะ อื ม
คือว่าสมาธิสั้นแล้วก็ใจร้อนด้วยค่ะก็คืออาคีร่าตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดียังไงเอ่ย
ก็คือช่วยให้สมาธิช่วยในเรื่องสมาธิให้สมาธิดีขึ้นนะคะ
อ
แล้วก็เป็นคนใจเย็นลงมากเลยค่ะ
ื ม อืมใช่เพราะว่าวันแรกที่น้องป๊อปมาเรียนกับครูนี่จะตึ๊ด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 คือไวนิดนึงแต่ว่าอย่างที่นี่เนี่ยเรามาเรียนเป็นกลุ่มเนาะแต่ครูจะรับแค่หกคนต่อคอร์สเท่านั้นเพราะว่าความสามารถของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่คือจุดประสงค์หลักที่ครูเนี่ยเลือกที่จะรับนักเรียนน้อยเพื่อจะดึงความสามารถนักเรียนแต่ละคนออกมาให้เขาต่อยอดกับอาชีพของเขาได้ นี่คือความคิดของครูนะคะในการรับนักเรียนและน้องป๊อปก็เป็นโจทย์หนึ่งในนั้นจากคนที่
ค่ะ
ใจร้อนและทำอะไรแบบไม่ค่อยมีสมาธิแต่พอได้มาเรียนกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็เกิดความสามัคคี
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องเขาก็ผลงานออกมาได้ดีด้วยหลังจากที่น้องป๊อปได้เรียนไปสองวันเนี่ยค่ะได้นวดหน้าไปแล้วเนี่ยผิวหน้ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงมากค่ะแล้วหน้ายกกระชับขึ้นนะคะพอดีเป็นคนแก้มเยอะมาก
เปลี่ยนแปลง อืม แก้มซาลาเปาเนาะอืมกี่ลูกคะกี่ลูกคะซาลาเปาอ๋อสองลูกอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ สองค่ะ สองสองฝั่งรวมกันเป็นสองลูก
ค่ะ <laughs> สองฝั่งรวมกันเป็นสองลูกเลยนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะ
ก็คือหน้าเรียวขึ้นนะคะหน้าเรียวขึ้นเยอะเลย
อืมใช่ค่ะสังเกตสังเกตค่ะเปิดได้เลยค่ะ
ค่ะ
นี่นี่เรียวขึ้นเยอะนะคะเดี๋ยวหลังครูจะเอารูป
ค่ะ
before and after มาให้นะคะอืมก็ ครูก็ขอสัมภาษณ์นักเรียนแค่นี้นะคะก็เดี๋ยวต่อไปในอีกสองเดือนครูจะมาตามผลงานต่อว่านักเรียนของครูเนี่ยเรียนไปแล้วเป็นเศรษฐีหรือยังนำไปประกอบอาชีพอะไรหรือยังอ่ะเดี๋ยวครูขอถามน้องป๊อปอีก ประโยคนึงนะคะ
ค่ะ
ว่า เรียนจบไปแล้วเนี่ย จะไปรับลูกค้าเลยไหม
ก็คือถ้ามีก็รับเลยค่ะ
อ๋อปรบมือรัวค่ะเพราะฉะนั้นปุ๊บออกไปเนี่ยนะคะอย่าลืมโพสต์
ใช่ค่ะ
Facebook นะคะแล้วก็ไม่ต้องดูใครไม่ต้องไปถามใครเลยค่ะ ใช้หน้าของน้องป๊อปเองการันตีได้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่าเรียวลงจริงไหมซาลาเปาหายไปหรือเปล่า <laughs> โอเคค่ะครูไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ